ในชุดสีน้ำเงินครับเจอกับช่อมะกอกครับ เอาละครับขอต้อนรับทั้งสองทีมอีกครั้งครับเป็นเกมคู่สุดท้ายต้องบอกว่า บอลสองทีมนี้เนี่ยมาเจอกันแบบ ดูจากชื่อชั้นแล้วก็ฟอร์มการเล่นครับ น่าจะสนุกครับ เป็นบอลเล่นกับพื้นด้วยกันทั้งคู่ครับ เท้าสู่เท้าค่อนข้างแม่นครับ
ไม่ใช่เขาไม่เล่นบอลโยน
แล้วยิงฉลับจังหวะนี้ครับ แต่วันนี้ดูเหมือนตัวผู้เล่นของช่อมะกอกก็ จะไม่สมบูรณ์หรือเปล่าครับ โอ้โห เช่นเดียวกับแป้นแลนครับวันนี้ตัวผู้เล่น ไม่สมบูรณ์เหมือนกันครับแต่ตัวหลักๆกองหลังยังเป็นพี่แอมครับตรงกลางยังเป็นจ๊อกครับ ยังมีนัดครับวันนี้มีฟิล์มอยู่อีกคนครับ เปิดย้อนกลับมาเทค เกมที่แล้วไม่อยู่ในทีมครับเทค ฟิล์ม ไหลมาทางขวาจังหวะนี้ ตัดสินใจยิงอัดแล้วก็สามดาบสองอ่ะลูกนี้ยังไปเข้าสองผู้สาวตัว แล้วเคลี้ยงขึ้นหน้ามาไม่มีใครเลยครับช่อมะกอก ถือว่าวันนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายของทั้งสองทีมครับ ทางแป้นแลนแล้วก็ช่อมะกอกครับ น่าจะใส่กันเต็มที่ครับ นอกจาก เกมนี้จะแพ้หรือจะเสมอเนี่ยก็ ถือว่าต้อง พยายาม เล่นเต็มที่ไว้ก่อนครับ ล็อกเทค ยังพยายามเคาะบอลเท้าสู่เท้ากันครับเกมถนัดของแป้นแลนครับ พี่แอม ฟิล์ม ไหลออกมาซ้ายนัดฟิล์มจังหวะนี้จะแต่งด้วยขวาแล้วจะใช้ซ้ายจับยังไม่ได้ครับดูครับยังได้บอลอยู่ว่าแป้นแลนย้อนกลับมาตั้งใหม่พี่แอม โอ้โหดูครับเนี่ยการเคาะบอลกันเท้าสู่เท้าเนี่ย ยังเป็นแป้นแลนครับ ดูเหมือนว่าจะยังทำได้ดีครับสำหรับต้นเกมของครึ่งเวลาแรกครับ แล้วฟรีคิกจังหวะนี้น้ำหนักค่อนข้างแรงครับแล้วก็บอลหลุดออกหลังไปเลย ยังเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับ แต่วันนี้ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นดีครับสำหรับช่อมะกอก พี่วุฒิ ให้ออกมาทางขวาแล้วลูกนี้รอบอล โอ้กรรมการให้เป็นฟาวล์กับแป้นแล้นครับ จังหวะที่เข้าถึงบอลเนี่ยช้ากว่าผู้เล่นของแป้นแล้นกับช่อมะกอกแล้วกลายเป็นใบเหลืองครับ โอ้มาได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกบ้างครับคราวนี้ระยะขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมครับ แม่เหลี่ยมนี้เท้าขวาเนี่ยมีลุ้นเลยครับ เล็งเหลี่ยมอยู่แล้ววิ่งมาจังหวะนี้โอ้โหปั่นแล้วก็บอลหลุดออกหลังไปครับ แต่วันนี้ฟรีคิกยังไม่ตรงกรอบเลยครับสำหรับแป้นแล้นครับ ได้ลองส่องไปสองสามครั้งแล้ว เปิดยาวขึ้นหน้ามาเก็บบอลไม่อยู่ครับช่อมะกอกจังหวะสองพี่แอม จ๊อบ โอ้แล้วให้จังหวะนี้ บอลเกือบจะออกหลังครับ เตะขึ้นมาทางขวาลูกนี้จังหวะสุดท้ายทำบอลออกข้างไปก่อนครับ เป็นบอลทุ่มของช่อมะกอกมากวันนี้ช่อมะกอกดูเหมือนจะยังตั้งเกมของตัวเองไม่ติดเลยครับ โอ้เราให้ลูกนี้ก็ทำหลุดออกข้างไปเองครับ ฟิล์ม พยายามจะตวัดมาให้เพื่อนทางซ้ายลูกนี้ไม่ถึงครับนัด นัดกระดกกลับมาตั้งกันใหม่พี่แอม โอ้แล้วดูครับหาบอลไม่เจอแม่จ๊อบต้องลงมาช่วยครับ เชียร์ให้ออกมาทางขวาลูกนี้เกือบจะได้ดีครับแม่แต่ว่าบอลสุดท้ายเนี่ยยังไป โดนผู้เล่นของช่อมะกอกออกข้างครับโอ้ยังคงได้เป็นลูกทุ่มจังหวะเตะขึ้นหน้ามาเกือบจะโดนฉกแล้ว ทุ่มสั้นจังหวะนี้ก็ยังได้ทุ่มกินแดนขึ้นมาครับแป้นแล้น จ๊อบย้อนกลับมาตั้งกันใหม่พี่แอม เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับนัด ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ทางขวาจ๊อบ เนี่ยครับบอลเท้าถูเท้าค่อนข้างแม่นครับ ฟิล์ม ให้ขึ้นหน้าไม่ได้แม่แล้วดูครับพยายามจะฝืนไปเองครับทางซ้าย ให้ออกมาเทคฟิล์มแล้วพยายามจะเล่นหนึ่งสองไม่ผ่านครับช่อมะกอกดักได้พี่ตั้ม เปลี่ยนแกนแล้วจังหวะนี้โดนสะกิดจากด้านหลังครับ ต้องระมัดระวังครับ การเข้าปะทะจากด้านหลังเนี่ยอันตรายครับยังไงเข้าก็ถอนนิดนึงครับ เกอร์เตะหมุนโด่งขึ้นมายังไม่ผ่านครับเทคโหม่งชิงออกข้างไปได้ครับ ยังได้ทุ่มกินแดงขึ้นมาครับสำหรับช่อมะกอก เกมผ่านมาประมาณห้านาทีเศษครับสกอร์ยังคงเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ยิงฉลับออกข้างยังได้เป็นลูกทุ่มครับช่อมะกอก หรือว่าแป้นแลนก็ลงไปกองกันอยู่ใน หน้าปากประตูของตัวเองครับ แล้วจังหวะนี้บอลสุดท้ายน่าจะไปโดนช่อมะกอกออกข้างครับ ทุ่มเร็วมาจ๊อก ให้ออกมาทางซ้ายครับนัด เปิดยาวเปลี่ยนแกนไม่ดีแล้วจังหวะนี้ดักได้ก็จะสวนกลับแล้วครับช่อมะกอกคายบอลออกมาทางขวา เราตัดสินใจยิงลูกนี้โอ้โหดูครับต้อง ออกแรงเซฟเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่โดนผู้รักษาประตูครับบอลหลุดออกหลังไปเองครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูของ ช่อเอ่อแป้นแลนครับ ถือว่าลูกยิงเมื่อสักครู่ได้ลุ้นเลยครับแต่ว่าบอลเนี่ยเฉียดเสาไปนิดเดียว ยังเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาเทียเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ก็ยังมงทิ้งออกข้างไปได้ครับ ยังคงเป็นลูกทุ่มของแป้นแลนครับเทค จ็อก ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แล้วดูเหมือนจะให้บอลสั้นเกินไปครับ พี่ตั้มลองส่องไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับแม่มีโอกาสต้องลอง จบด้วยการทำประตูครับ สำหรับการบุกขึ้นมาแต่ละชุดเนี่ยถ้าเกิด บุกขึ้นมาแล้วไม่มีโอกาสจบเนี่ยก็เหมือนตีตั๋วฟรีครับ จังหวะเมื่อสักครู่ลองส่องไกลเลยครับเป็นพี่ตั้มครับ สกอร์ยังคงเสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแล้วจ็อก ย้อนกลับมาตั้งใหม่พี่แอม จ็อก ฟิล์ม ทางขวามีเพื่อนรออยู่ครับจังหวะนี้แม่จ็อกให้สวยหลุดขึ้นมาทางขวาแล้วดูดูครับจับบอลลูกนี้หลุดออกข้างไปเองครับ จังหวะที่เพื่อนคอสมาเนี่ย ต้องบอกว่า ไปมองในจังหวะต่อไปแล้วครับเลยเสียสมาธิไปนิดนึงครับกับบอลหลุดออกข้างไปเองครับแป้นแลน แล้วค้ำกันอยู่จังหวะนี้บอลไม่ออกด้วยแล้วให้มาตรงกลาง หลบเข้าซ้ายนัดยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้แต่จังหวะสุดท้ายน่าจะไปฉลับผู้เล่นของช่อมะกอกออกหลังครับ โอ้โหเมื่อสักครู่ทำท่าจะยิงด้วยขวา ล็อกเข้าซ้ายแล้วมีจังหวะลูกนี้เกือบจะได้ประตูเหมือนกันครับ เหลือต๊อก แต่ลอดขามาแล้วโอ้เป็นจ๊อกครับจังหวะนี้ยิง หลุดออกข้างเองครับ พิวุฒ ดูว่าวันนี้เกมรุกของช่อมะกอกอึดอัดเหลือเกินครับโดยเฉพาะตัวหลักๆหลายคนวันนี้ไม่อยู่ในสนามครับ พี่วุฒิเปิดยาวมายังติดครับ พยายามจะมงหมุนมาทางซ้ายให้นัดก็จับบอลไม่อยู่ครับบอลหลุดออกข้างไปเองครับ เกมผ่านมาแปดนาทีเศษยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแต่ว่าบอลส่วนใหญ่ครับ เป็นทางด้านแป้นแล้นครับครองบอลมีโอกาสครองบอลได้มากกว่าช่อมะกอกครับ แต่ว่าถือว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยเด็ดขาดยังทำกันไม่ได้ครับ โอ้แล้วจะแหวกสองสามคนลูกนี้ไม่ผ่านครับเทคดักบอลได้ตรงกลางครับแป้นแล้นจะสวนกลับครับ ไหลออกมาทางซ้ายนัด เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาไม่ถึงครับพี่วุฒิโหม่งทิ้งออกมาได้ ตรงกลางยังเก็บได้ที่พี่ตั้มครับช่อมะกอก ให้ทะลุช่องลูกนี้พี่แอม ยังสกัดทิ้งออกมาได้ครับโอ้แล้วเจ็บเลยครับผู้เล่นของช่อมะกอก ไปดูผู้เล่นนิดนึงครับ จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยกรรมการให้เล่นต่อ ดอกบอลครับแล้วก็เตะทิ้งคืนให้ครับ กลับมาเล่นกันต่อถ้าเล่นต่อไม่ไหวเนี่ยลำบากเลยครับ แต่เพราะว่าดูเหมือนว่าตัวสำรองของช่อมะกอกวันนี้ก็มีกันไม่เยอะด้วยครับ โอ้โหแล้วเข้าลูกนี้พวดไปนิดหนึ่งครับจ๊อบเสียฟาวให้กับทางด้านช่อมะกอกครับโอ้เป็นเกอร์เมื่อสักครู่จับบอลแล้วก็ พยายามล็อกกลับหลังมาเนี่ยเจอจ๊อบวิ่งเข้ามาสวนเลยครับ โอ้ไหวหรือเปล่าครับ เกมผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกมาแล้วครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหถ้า แม่เกอร์ถ้าเล่นต่อไม่ไหวเนี่ยงานหนักเลยครับช่อมะกอก ยังกัดฟันเล่นต่อไหวครับเกอร์ จังหวะนี้ยังเป็นฟรีคิกครับกรรมการมาดูกำแพงครับถอยไม่ถึงครับ พี่ตั้มเล่นลูกสูตรโอ้โหแล้วเนี่ยรู้เลยครับผู้เล่นของ โอ้โหตั้งใจสไลด์แบบนี้ครับแม่ไม่รอดครับผู้ตัดสินเดินมาแจกใบเหลืองให้กับผู้เล่นช่อมะกอกครับ แม่จังหวะ ต้องบอกว่าการเข้าปะทะเนี่ยเราไม่อนุญาตให้สไลด์ครับเพราะฉะนั้นเรามัดระวังกันด้วยครับ แล้วจังหวะนี้ยังช่วยกันสกัดทิ้งออกข้างไปได้ครับ เทค ให้มาลูกนี้ แล้วทุ่มฟาวล์ครับ กรรมการให้เป็นบอลทุ่มของช่อมะกอกครับ เกอร์เนี่ยพยายามบอกให้เพื่อนขยับกันขึ้นไปหน่อยครับแม่เกมลุกเนี่ยไม่กระเตื้องเลยครับช่อมะกอก แม่กองหน้าเก็บบอลไม่ได้แล้วก็ดูเหมือนว่า ทำให้กองกลางเนี่ยเล่นกันลำบากครับ พี่แอม นัด ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่พี่แอมบังแล้วคืนกลับมาที่ผู้รักษาประตูครับเคลียร์ มองไกลแม่เตะไปฉลับพวกเดียวกันเองครับ โอ้ แม่จังหวะ กรรมการเป่าเป็นแฮนด์บอลครับโอ้จังหวะนี้มาลุ้นจากฟรีคิกบ้างครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ เกอร์ยิงแล้วลูกนี้โอ้โหยังตรงตัวผู้รักษาประตูแม่ยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างดีครับ เคลียร์เปิดยาวขึ้นหน้ามาทางซ้าย โอ้แล้วเราวัดระวังนิดนึงครับพี่วุฒิจังหวะเข้าบอลด้วยกันทั้งคู่แต่ว่า ฟิล์มครับ ให้ลงไปนอนกองกับพื้นครับ จังหวะที่ น่าจะมีจังหวะตามน้ำนิดนึงครับแม่จุกเลยครับฟิล์ม ตั้งใจเล่นที่บอลด้วยกันทั้งคู่ครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับเนี่ยพี่วุฒิ โอ้โหแล้วมาได้ฟรีคิกระยะแบบนี้ครับเหลี่ยมนี้เท้าขวาของฟิล์มครับจะทำงานหรือเปล่า ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ ถ้าเกิดมาได้ประตูขึ้นนำเนี่ยเวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆครับอีกหกนาทีเศษๆครับ กำแพงสามคนครับปีนปั่นเราก็แม่ยังตบทิ้งออกมาได้ครับเบียร์ เราก็จังหวะจะสวนกลับโดนสะกิดจากด้านหลังครับ โอ้โหแล้วโดนใบเหลืองไม่คนครับ แต่ตอนนี้โดนใบเหลืองไปฝั่งละคนแล้วครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ได้ได้
อยู่ในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับของครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ยังคงเสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เทค เราให้ลูกนี้ไม่ดีครับเสียบอลให้กับช่อมะกอก โอ้โหแล้วเกอร์จับบอลไปโดนแขนตัวเองครับ โอ้ลูกนี้จังหวะที่พยายามจะเล่นจังหวะแล้วจะสวนกลับเร็วครับทำให้ บอลเนี่ยมันก็ ผิดพลาดกันได้ครับ ไปโดนแขนแล้วก็เสียเป็นฟรีคิกอีกแล้วครับโอ้แป้นแล้นวันนี้ได้ฟรีคิกเป็นว่าเล่นเลยครับ นัดลองยิงแล้วก็ยังบินปัดทิ้งออกไปได้แม่ปัดบินสวยเหลือเกินครับ แล้วจังหวะสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มครับแป้นแล้น ทุ่มยาวมาในกรอบเขตโทษยังปัดทิ้งออกมาได้ครับแถวสองยังเป็นแป้นแล้นครับเพียม โอ้แล้วฟิล์ม โอ้แล้วเพียม ยังครองบอลไว้ได้ครับ ให้ออกมาทางขวาจ็อก ฟิล์ม ไปทั่วสนามเลยครับผู้เล่นของแป้นแลนครับ ฟิล์ม ทุ่มมาทางขวา แล้วก็ยังจะไป โอ้โหแม่ฟิล์มพยายามจะกระดกมาให้เทคทางซ้ายใช่ไหมจังหวะนี้บอลลึกออกหลังไปเองครับ ผู้สกอร์ยังคงเสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแม่รูปเกมก็ค่อนข้างสูสีครับ มีจังหวะทำประตูได้กันทั้งสองทีมครับแต่ว่าเกมส่วนใหญ่เนี่ยสู้กันอยู่ในแดนกลางครับ อย่างที่บอกครับว่าทั้งคู่เลยไม่ใช่บอล เล่นกลางอากาศครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโยนวัดไปให้กองหน้าเล่นครับ จะเป็นการต่อเกมกับพื้นขึ้นหน้ามากกว่าครับเพราะฉะนั้นเกมส่วนใหญ่ก็จะมาสู้กันในแดนกลางครับ ฟิล์มจับบอลไม่ดีครับพี่ตั้มดักบอลได้ตรงกลาง โอ้ให้ลูกนี้พยายามจะให้เพื่อนทางซ้ายไม่ดีครับเทคดักบอลได้ฟิล์ม ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่พี่แอม แม่เป็นตัวบงการเกมเลยครับเนี่ยพี่แอม เป็นศูนย์รวมของทีมแป้นแลนครับ บอลจะลุกหรือจะรับเนี่ยต้องกลับมาตั้งกันที่พี่แอมครับ
โอ้ดูโซนไว้โอ้ดูโซนไว้โอ้ดูโซนไว้เข้าหนึ่งคน โอ้โอ้ดูดูขวา
แต่วันนี้เกมของช่อมะกอกก็ดูเหมือนจะศึกษาแผนการเล่นของแป้นแล้นมาเหมือนกันครับ การคุมโซนของช่อมะกอกวันนี้ถือว่ายังไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับ หลายๆจังหวะเนี่ยยังเล่นเกมรับกันอย่างมีวินัยครับ ดู ทั้งนั้นที่แป้นแล้นเนี่ยพยายามจะเคาะต่อบอลไปมาครับเนี่ยพยายามจะแหวกกองรับ แนวผู้เล่นแนวรับของช่อมะกอก แต่ยังทำไม่ได้ นะเอาแล้วให้ไม่ดีจังหวะนี้ยังเป็นจ๊อกกรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบครับ พี่ตั้ม
ได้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  ระวังนะระวังนะระวัง
โอ้เราให้ลูกนี้ไม่ถึงครับแม่ฟิล์มรออยู่ทางขวา ดักบอลได้แล้วช่อมะกอกจะสวนกลับเร็วได้หรือเปล่าย้อนกลับมาตั้งใหม่พี่ตั้มเก๋แกงมาทางขวา ฟูด
มาบอลโอ้มาบอล
โอ้โหจังหวะนี้โดนสถิตครับ กำลังจะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกครับ ยังเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับลูกเกมก็ต้องบอกว่าเนี่ยผลัดกันบุกครับ ยังไม่หยีผามบุกด้วยกันทั้งคู่ครับ แล้วยิงจังหวะนี้ยังไปติดบล็อกจะสวนกลับเร็วได้หรือเปล่าโอ้โหแต่บอลยาวเกินไปครับแม่ช่อมะกอกจะสวนกลับครับ จ๊อก ให้ไม่ดีเกอร์ดักบอลได้ครับโอ้แล้วจังหวะนี้ไปลื่นบอลนิดนึงแต่ยังเก็บบอลได้ทางซ้าย โอ้โหยิงลูกนี้แล้วโดนเข้าครับจังหวะที่ยิงไปครับ กรรมการแจกใบเหลืองให้กับจ๊อบครับโอ้โหจังหวะที่ยิงไปปล่อยบอลออกไปแล้วเข้าช้าไปหนึ่งจังหวะครับ โอ้ดูเพื่อนนิดนึงครับ โอ้ตอนนี้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วด้วยครับ คนที่ลงไปกองนะเป็นเกอร์ครับ โอ้ถ้าเล่นต่อไม่ไหวเนี่ย โดยเฉพาะเกมรับของช่อมะกอกมีปัญหาแน่นอนครับ ตอนนี้เวลาจริงเนี่ยหมดแล้วด้วยครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้แล้วจังหวะนี้มาได้เป็นฟรีคิกของช่อมะกอกครับ โอ้ยิงฉลับกำแพงออกหลังครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับสำหรับช่อมะกอกกดดันต่อเนื่องเลยครับ เปิดยัดมาโอ้โหแล้วเตะไม่โดนเกม จะสวนกลับโดนกระแทกจากด้านหลังครับฟิล์ม ตอก ให้ออกมาทางซ้ายครับนัด ตอก โอ้แล้วนัดยิงด้วยซ้ายนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับกรรมการเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับแม่เสมอ